และคุณแน่ใจได้ไงสิบปีตอนเนี้ยเป็นเพื่อนกันมันลดระดับลงมาจากคู่รักเป็นเพื่อนแล้วอะและอีกสิบปีล่ะ คุณแน่ใจหรือว่ามันจะไม่ลงอีก ผมให้โจทย์คุณง่ายๆสิบปีผ่านไปแล้วลดระดับเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วโอเค แล้วในที่สุด เขาตัดสินใจมีคนอื่น แต่คนอื่นของเขาไม่โอเคที่เขาจะยังอยู่บ้านเดียวกับคุณเป็นเพื่อนกับคุณ แม้ว่าคุณจะโอเคกับคนรักคุณที่เป็นเพื่อนคุณก็ตาม เธอต้องไปหย่าให้เรียบร้อยสิ เออ คนคนนั้นบอกกับคนรักของคุณก็หย่ากับเขาให้จบไปสิบอกเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรกันอยู่บ้านเดียวกันไม่โอเค แล้วไงคุณจะบอกไม่มีผลกระทบกับคุณเหรอ ท้ายที่สุด มันกลายเป็นผลกระทบกลับมาหาคุณ โดยที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนกันได้ แม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณโอเคกับการที่เป็นเพื่อน แต่บางทีโจทย์มันไม่ได้โอเค นี่นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ชายอายุมากๆถึงถึงหย่ากับภรรยาได้ เออถึงเขาถึงหย่าภรรยาได้เพราะว่าเขาไปเจออะไรที่แบบเฮ้ยมันโอเคมัน happy มันทำให้เขากระชุ่มกระชวยมันมี passion อะแล้วแล้วคนที่เข้ามาใหม่บอกว่าถ้าฉันยังคบกับเธออยู่ฉัน เขาเขารับฉันไม่ได้อะ เธอเข้าใจใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันนะเอ้ยเธอก็บอกเธอโอเคนี่เมื่อสิบห้าปีแล้วเธอบอกเธอโอเคถ้าเราจะอยู่ด้วยกันแบบเพื่อนกันแล้วตอนนี้เธอจะไม่ดีใจเหรอที่เพื่อนจะมีความสุขอะ แล้วลูกเราก็โตแล้วนี่เธอให้ฉันทำอะไรอีกอะ ยังไงดีอะ ทางเลือกมันอยู่ที่คุณแล้วคำตอบอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะพยายามออกกำลังกาย ทำให้มันมันดีขึ้นหรือจะปล่อยให้มันตายไปตามระยะเวลาตามธรรมชาติที่ทุกๆคนหลายๆคนมันเป็นแต่ถ้าคุณยินดีที่จะเผชิญโชคชะตาฟ้าลิขิตก็อีกเรื่องนึงแต่ถามว่าถึงนาทีนั้นน่ะคุณโอเคกับเหตุการณ์หรือเปล่า เออคุณจะเป็นแบบคน Gen X ที่ปฏิเสธทุกอย่างแล้วบอกฉันไม่เรียนรู้อะไรฉันไม่อยากศึกษาอะไรเลย หรือคุณจะเป็นคนที่เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ แล้วก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยคุณจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงเพื่อให้สุขภาพทางจิตใจคุณหรือร่างกายคุณหรือความรักคุณดีขึ้น